อยู่กับเทศกาลเจนนี่นะคะก็เขาเรียกว่าเป็น
อืม ซันนี่ซาซันนี่ซาออกมา
เจนนี่จ้าออกมา ไม่ใช่คนละเจนนี่กันเขาบอกว่า
อืม เอาเหรออันจินนี่อันจินนี่อืม
ดราม่าเนี่ยเขย่าวงการขายออนไลน์เลยนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนักร้องสาวเนี่ยโดนจ่อฟ้อง
เออไม่พูดไป ทำไมอ่ะ
แล้วก็คนเนี่ยก็แห่ไปถล่มไฮโซน้ำหวานไง
อ่าฮะ
แต่ทีเนี้ยมันคนละเรื่องกันแต่เรื่องยังไม่จบนะคะเจนนี่ก็โพสต์ฟาดเจ้าของแบรนด์ดังค่ะทำดราม่าดึงกระแสทำให้ภาพลักษณ์คนอื่นเนี่ยมันเสียหายอ่ะเรื่องราวมาเป็นยังไงเนาะอ่ะจู่ๆเนี่ยก็คือเจนนี่เนี่ยโดนฟ้องโดนแบรนด์หนึ่งฟ้องเนื่องจากว่านายหน้าดิวกันมาแล้ว
เออ เออ อืม อืม อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
สุดท้ายก็คือ ทำให้แบรนด์ที่มาต่อคิวต่างๆจากนายหน้าคนนี้เนี่ย
อืม
จะฟ้องเจนนี่เจนนี่ก็รู้ว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้โอเคนะเจนนี่ก็เลยฟ้องนายหน้าคนนี้กลับก็เป็นเรื่องกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
เออ อืม อืม ก็คือช่วงนั้นก็คือเจนนี่ fever ไงเออที่แบบโอ้โหหลังจากเรื่องราวความดราม่าของคุณแม่มาเนาะ
ใช
เข้าไปสู่การเปิดโอกาสให้กับเธอแล้วก็เหล่าแบรนด์สินค้าหลากหลายแบรนด์นะครับที่เข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วก็ได้ขายของกันสนั่นแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
่ ใช่แล้วเจนนี่ก็โพสต์นะคะโพสต์ใน Facebook ล่าสุดเลยบอกว่าเนี่ยเริ่มมีเจ้าของแบรนด์ที่จ้างไม่ไปต่อเนี่ยเขาทำคลิปเนี่ยเชิงเปรียบเทียบราคา
อืม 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 อ่า เออ
ให้เจนนี่ดูไปทางลบทั้งที่เจนนี่เนี่ยมีการชี้แจงรายละเอียดทุกอย่างแบบชัดเจนแถมพูดไปในคลิปแล้วว่าไม่ตรงด้วยไม่แน่ใจว่าเขาดูเจนนี่ทำงานจริงหรือเปล่างงนะเจนนี่บอก
อืม อ่าฮะ เออ อืม อืม
แล้วก็มีการเม้นใต้โพสต์นะคะบอกว่า support บูมอันนี้เอาที่สะดวกไม่ให้ก็คือแบบให้บูมเนี่ยช่วยถือแทนให้ช่วยไลฟ์เจนนี่ก็แค่เสนอให้เพื่อนจับเวลา5นาทีเพื่อกระตุ้นยอดขายสุดท้ายถ้ายอดไม่ถึงดันให้ต่อทุกแบรนด์เนี่ยใครพูดดูไลฟ์เนี่ยก็จะรู้ตรงนี้เจ้าของแบรนด์ร่วมบวกเพิ่มก็เป็นเรื่องของความสมัครใจถ้าไม่สะดวกรีวิววิดีโอคอลฟรีก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม อ่า อืม
ตัวเองได้ยอดวิวคือโดนไม่ต้องเสียสักบาทแต่คนที่โดนด่าคือเจนนี่แบบนี้ใครรับผิดชอบได้บ้างเอาไปไปมาเจนนี่เขาก็มาพูดถึงเรื่องนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าไปพูดถึงแบรนด์อะไรใช่ไหมจากนั้นมาเนี่ยคุณน้ำหวาน
อืม อืมอืม
ไฮโซน้ำหวานก็โดนเรื่องนี้เหมือนกัน
อ่า อืม
ก็คือไปติดต่อแล้วก็คือสุดท้ายไปได้ไลฟ์ไปไปมามาได้ไลฟ์เมื่อคืน
อืม ไฮโซน้ำหวานแฟนพี่วินต้านาวินต้าเออเดี๋ยวหลายคนอาจจะไม่รู้จักว่าไฮโซน้ำหวานคือใคร
ใช่ใช่ ใช
นะฮะคือตอนก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณน้ำหวานกับคุณนาวินต้าเนี่ยเขาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
่
แล้วทีนี้ก็คือเขาก็แบบโอเคเห็นช่องทางแล้วแหละเขาก็มีการดีลแหละว่าแบบเอ้ยอยากจะมาขึ้นไลฟ์กับคุณเจนนี่นะแต่ได้มาคนกลางนี่แหละ ที่เป็นคนจัดสรรต่างๆมันทำให้เกิดปัญหาก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะตอนนั้นก็มีการออกมาอัดคลิปบอกแฟนๆเยอะแยะมากมายสุดท้ายปุ๊บผ่านดราม่าเรื่องนั้นไปก็จะมาเห็นคุณเจนนี่นะฮะคุณนาวินต้าแล้วก็ไฮโซน้ำหวานเนี่ยนั่งไลฟ์กันอยู่
เมื่อคืนเลยอันนี้คือ
เออ สดสดร้อนๆซิงซิง
ใช่สรุปว่าก็คือ เจนนี่ไม่ได้โดนไฮโซน้ำหวานฟ้อง
อืม อืม
และสุดท้ายเนี่ยไฮโซน้ำหวานเนี่ยก็ได้ขึ้นไลฟ์กับเจนนี่เรียบร้อยแล้ว
ใช
หลัง่จากที่โดนเทคิวไป
คือ เคลียร์กันได้ สุดท้ายก็คือว่า คือเข้าใจนะอันพอมามองก็คือมันคือช่องทางโอกาสการทำมาหากินน่ะบางทีการทำงานกับหลายๆคนการประสานงานต่างๆพอมันไม่ได้ โดยตรงหรือว่ามันไม่ได้โปร่งใสก็แล้วแต่อันนี้คือแบบ นะนิดนึงมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแบบที่เห็นอืมนะครับผม
เพราะว่ามันก็มีหลากหลายเรื่องเนาะที่เจนนี่เป็นดราม่าเรื่องมีเพจดังออกมาบอกว่าเอ้ย
หลากหลายเรื่องราว
เจนนี่
ได้เงินมา
ภาษียังไง
อ่าอ๋ออันนี้คือโยงไปเรื่องนี้ปะโยงไปที่เรื่องที่คุณนวเขาเอาเงินสดมาให้ก็เขาบอกคุณเจนนี่เขาก็บอกไปแล้วนี่ว่าเรื่องของการภาษีเขาก็แบบทำตามระบบระเบียบเรียบร้อยอืม
แล้วก็มีคนแย้งบอกว่าอ้าวทำไมไม่จ่ายเงินตรงไปที่บริษัทได้หมดถ้าสดชื่นทำไมให้เพื่อนรับเงิน
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองให้เจนนี่เขามาชี้แจงก่อนเนาะ
ก็เป็นเรื่องของเขา <laughs> ไม่เอาจริงๆอันนี้คือเป็นเรื่องการบริหารจัดการเม็ดเงินในส่วนของเขาอันนี้สำหรับมองสำหรับนี่มองนะเออ
ใช่เพราะ เพราะว่าเขากลัวว่ามันจะมีการตกแต่งบัญชีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็ อ้าวถ้าเกิดว่ามีการเดี๋ยว
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเอง
ทุกอย่างระบบหน่วยงาน
ภาษีอ่ะ
ต่างๆที่เขาจัดการอ่ะเดี๋ยวมันก็ออกมาเองปล่อยให้มันเป็นกระบวนการไปตามระบบระเบียบกันก่อนเดี๋ยวที่เหลือก็เดี๋ยวมีคนมาตามเก็บ
ใช่
เออเดี๋ยวมีคนมาตามเก็บมีคนมาอยากจะรู้แหละความโปร่งใสเป็นยังไงอ่า